ชี้ทางรวย ดวงชะตาชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ หลังเดือนมิถุนายนนี้ จะมีโชคมีลาภเตรียมตัวร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีได้เลย สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ ชี้ทางรวยให้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงชะตาชีวิตหลังจากเดือนมิถุนายนนี้ ดวงการเงินโชคลาภวาสนา ท่านจะร่ำรวยกลับกลายเป็นมหาเศรษฐี ได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต สำหรับคนไหนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ หลังจากเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ได้ผ่านพ้นไป ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะมีข่าวดีเข้ามาสู่ตัวของท่าน ให้ท่านนั้นเตรียมตัวรับโชคได้เลย โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจะวิ่งเข้ามาสู่ตัวของท่าน เตรียมตัวรวยได้เลย ท่านจะเป็นมหาเศรษฐี มีเงินใช้จ่ายหลักล้านหลักร้อยล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ท่านนั้นลองฟังคลิปวิดีโอนี้ดู ว่าชีวิตของท่านจะเป็นจริงตามคำทำนายมากน้อยเพียงใด เพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตของท่านยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร หยิบจับอะไรโชคลาภวาสนายังไม่เข้าข้าง คอยแต่มีอุปสรรคต่างๆนานาเข้ามากีดขวาง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน ถึงแม้เรื่องเกี่ยวกับความรัก ท่านยังไม่เคยสุขสมหวังกับเรื่องเหล่านี้ ที่ผ่านมา มีคำทำนายหลายอาจารย์หลายท่าน ได้บอกไว้ว่าจะประสบความสำเร็จช่วงนั้นช่วงนี้ มันก็แล้วแต่ดวงชะตาชีวิตของแต่ละท่าน ว่าท่านได้ทำบุญมามากน้อยเพียงใดตั้งแต่อดีตชาติ เมื่อถึงคราวดวงชะตาชีวิตจะได้ส่งผลให้ชีวิตของท่านประสบความสำเร็จ ถ้าหากคนไหนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ได้ประสบความสำเร็จแล้วบ้าง หลังจากนี้เมื่อผ่านพ้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ชีวิตของท่านก็จะประสบความสำเร็จยิ่งกว่าเดิม ความสำเร็จนี้จะพุ่งเข้ามาหาตัวของท่านแบบร้อยเท่าพันเท่า จนตัวของท่านนั้น มีเงินใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเก็บ ท่านจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ถึงแม้บางท่านบางคนอาจจะมีความประสบความสำเร็จมายืนรออยู่ตรงหน้า แต่ก็มีอุปสรรคคอยมาขัดขวางขัดขาขัดแข้ง ให้ท่านนั้นไปไม่ถึงฝั่งฝาเท่าที่ควร ให้ท่านนั้นอดใจรออีกนิดเดียว เมื่อได้ผ่านพ้นเดือนมิถุนายนนี้ไป ชีวิตของท่านจะประสบความสำเร็จ เพราะดวงชะตาชีวิตแรงกล้ามากๆ ไม่มีอะไรมาฉุดรั้งไว้อยู่ได้ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ก็จะประสบความสำเร็จดังใจหมาย บางท่านบางคนตั้งหน้าตั้งตารอแล้วรอเล่า ตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ท่านนั้นอดใจรออีกนิดเดียว สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ชีวิตของท่านจะสุขสมหวังเมื่อผ่านพ้นเดือนมิถุนายน การเงินการงานท่านก็จะสุขสมหวัง รวมถึงเรื่องของความรักก็ตาม ท่านจะได้สมหวังดังใจหมายทุกประการ ถึงแม้ว่าชีวิตของท่าน จะวนวนเวียนเวียนย้อนกลับมาเจอแต่ความผิดหวัง เมื่อถึงเวลาโชคลาภวาสนาจะวิ่งเข้าหาสู่ตัวของท่านอย่างแน่นอน โชคลาภวาสนาเข้าข้าง ทำอะไรก็ดูดีไปหมด หลังจากเดือนมิถุนายน ท่านจะมีเงินทองเข้ามาหลากหลายช่องทาง มีรายได้มาจากความสามารถของตัวของท่านเอง ท่านจะสะสางหนี้สินได้สำเร็จภายในเวลาอันควร และตัวของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านเป็นคนที่หาเงินเก่ง แม้ว่าชีวิตของท่านจะเหนื่อยมากหนักหนาสากัน แต่สิ่งที่ท่านได้ลงทุนลงแรงจะไม่สูญเปล่า ท่านจะมีเงินทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ฐานะชีวิตในการทำงานจะมั่นคงแข็งแรง ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง หรือปัญหาทุกรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มีปัญหาอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายและเบาบางลงกว่าเมื่อก่อน การเงินจะหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ แต่จะเข้ามาแบบปกติไม่หวือหวา ท่านจะมีเงินใช้ไม่ขัดสน การเงินมีใช้จ่ายหมุนเวียนดี ชีวิตของท่านเปรียบเสมือนฟ้าหลังฝน ท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และยังมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากโชคลาภวาสนาของท่าน แต่หลักๆแล้ว เงินทองจะมาจากน้ำพักน้ำแรง กว่าจะได้มา กว่าจะหามาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ชีวิตของท่านต้องเหนื่อยก่อน และจะประสบความสำเร็จในภายหลัง แต่ดวงชะตาโชคลาภวาสนาถือว่าท่านดวงดีที่สุดในช่วงนี้ โชคลาภวาสนาดวงชะตาชีวิตของท่าน จะมาจากความกล้าคิดกล้าทำและกล้าตัดสินใจ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย บวกกับความอดทนอดกลั้นที่มีในตัวของท่าน จึงส่งผลให้ชีวิตของท่านประสบความสำเร็จ ให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ วางแผนในการใช้ชีวิต วางแผนที่จะใช้เงิน ถ้าหากไม่มีการเตรียมตัวหรือไม่มีการวางแผน กิจการงานของท่านที่จะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าในเร็วๆนี้ มันอาจจะส่งผลให้ความสำเร็จเดินหน้าต่อไม่ได้ โชคลาภวาสนาของท่านอาจจะถูกหวยรวยโชคในงวดที่จะถึงนี้ มีเกณฑ์ดวงชะตาที่จะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งได้หยิบจับเงินล้าน เงินหลักร้อยล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านด้วย หลังจากนี้ ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้าย ในช่วงหลังเดือนมิถุนายนนี้ ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน การเงินการงานก็จะไม่มีอุปสรรคมาขวางทาง เรื่องเกี่ยวกับความรัก คู่ของคู่รักของท่าน จะช่วยกันคิดช่วยกันสร้าง ช่วยกันหา ช่วยกันทำในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านมีจุดอ่อนอยู่ในตัว ท่านเป็นคนคิดมาก ชอบกดดันตัวเอง จริงจังกับการหาเงิน และขี้กังวลกับอนาคตของตัวเอง และมักจะเป็นห่วงหรือไปยุ่งเรื่องของคนอื่น แต่ให้ท่านนั้นระมัดระวังในการใช้ชีวิต ในการใช้เงินในช่วงที่จะถึงนี้ด้วย ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของท่านเลยก็ว่าได้ ในช่วงหลังเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ ให้ทุกท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับดวงการเงินดวงการงาน โชคลาภวาสนาท่านจะร่ำรวยกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ มีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ คนดวงจะรวย เงินทองจะถาโถมและหล่นทับตัวของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ท่านนั้นอย่าลืมทำบุญทำทาน เพื่อที่จะอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่ยังติดตามจองล้างจองผ่านชีวิตของท่านอยู่ ให้เขาเหล่านั้นได้มารับผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ ชีวิตของท่านจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ เตรียมตัวที่จะรวยได้เลย ท่านจะมีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมืออย่างแน่นอน ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ดลบันดาลให้คนที่มีลายมือกากบาทนี้ ร่ำรวยเงินทองหายเจ็บหายจน เป็นเจ้าของธุรกิจ และร่ำรวยกลับกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้านในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ